อันนี้ Toyota บี แซด โฟร์ เอ็กซ์ นะครับผมเราอยากรู้ว่า Toyota มาตอนนี้ทันไหม จะสู้รถจีนได้หรือเปล่า และเทียบกับ Tesla เป็นยังไง วันนี้เรามาหาคำตอบกันดีกว่าครับ
บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ Beyond Zero รถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ จาก Toyota จากที่เคยมีแค่ตัว All Wheel Drive ตอนนี้เราได้ตัว Front Wheel Drive มาแล้วครับ และในการปรับโฉมครั้งนี้เราก็จะได้หน้าใหม่แบบ Hammerhead สำหรับใครที่คุ้นหน้าคุ้นตามันก็อยู่ในตัว Prius และตัว Camry ใหม่นั่นแหละครับ ภายในก็จัดระเบียบให้ใช้งานง่ายขึ้น ช่วงล่างปรับให้ดีขึ้น แบตก็ได้ปรับมาใช้เป็นลิเธียมไอออน อย่างที่ว่าไปตอนนี้มีตัว Front Wheel Drive แล้วระยะทางวิ่งอยู่ที่ หกร้อย กิโลเมตร และตัว All Wheel Drive ห้าร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร แต่มันจะเป็นมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี นะครับ สิ่งที่ตัว All Wheel Drive จะได้มากกว่าตัว Front Wheel Drive ก็คือลำโพง เจ บี แอล เก้า ตำแหน่ง และโหมดขับขี่ X Mode
คือจะเรียก บี แซด หรือ บี ซี เนี่ย มันขึ้นอยู่ว่าคุณเป็น American English หรือว่าเป็น ยู เค English นะครับผม แต่ถ้า Toyota เรียกตามชื่อคือเขาจะบอกว่าเขาเรียกว่าเป็น บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ นะครับผม จริงๆเนี่ยมันมีฝาแฝดด้วยนะครับ เป็นเอ่อ Subaru Solterra นะครับผม แพลตฟอร์ม e ที เอ็น จี เอ แต่ข้างในเราก็จะเห็นว่าเอ่อมี X Mode ขับ สี่ ของตัว Subaru ด้วยนะครับผม ผมก็มองว่าส่วนตัวนะ มันออกแนวแบบว่าเอ่อ contemporary Toyota ดีก็คือไอตัวหน้า Hammerhead อย่างเงี้ย คือผม ถ้าผมบอกว่าผมชอบหน้าฉลาม Hammerhead ฉลามหัวค้อนใน Camry อ่ะ ผมก็ต้องบอกว่าผมชอบอันนี้ไปโดยปริยายนะครับผมก็เลยจริงๆอ่ะผมผมเห่อไอ้หน้าเนี้ยมาตั้งแต่ไอ้ตัว Prius เลยเว้ยหลายๆคนอาจจะบอกว่าทำไมช่วงนี้เป็นอะไรกับ Toyota ดูชอบ Toyota หลายคันจังมันแค่ถูกจริตเว้ยคือจริงๆอ่ะผมก็ชอบ Honda ผมก็ชอบ Mazda ทุกคนก็น่าจะรู้กันดีนะครับผมแต่แค่มันไอ้หน้าคาดฉลามหัวค้อนเนี่ยมันมันถูกจริตช่วงนี้จริงๆนะครับผมด้านข้างนะครับผมเราก็จะเห็นว่ารถคันนี้มีแบบการเดินสีแบบ two-tone นะครับผมก็จะมีสีดำหลังคาก็มีซันรูฟนะครับผมมีสีดำตรงขอบตรงคิ้วสีดำตรงหูข้างสีดำเสา A ใช่ไหมแล้วก็ล้อเนี่ยก็จะเป็นหน้าเงินแล้วก็มีข้างในเป็นปัดดำนะครับผมก็มีเงินเงินสลับดำนั่นแหละล้อยางยี่สิบใหญ่มากผมไม่ผมไม่ค่อยเป็นคนเชียร์รถคือ ผมไม่ เชียร์ล้อใหญ่สักเท่าไหร่เนอะปะคือแต่มันสวยเว้ยมันเต็มเพราะว่ารถมันก็ออกแนวแบบเอาจริงเหมือนเป็น C C เอส ยู วี จริงๆของ Toyota แหละเพราะว่าเดิมอะ Toyota เขาไม่มี ซี เอส ยู วี คือถ้าอยากได้รถสูงอะมันมี พี พี วี หมดเลยนึกออกไหมบางที Corolla Cross มันเล็กไปแล้วมันไม่มีไซส์ที่เป็นไซส์ ซี อาร์ วี Forester ไงกว่าเราจะได้ Toyota ที่เป็น C เอส ยู วี หรือ C plus เอส ยู วี อะไรก็ได้แล้วแต่เขาจะเรียกนะมันต้องเป็น อี วี แต่ส่วนตัวผมมองว่าราคามันคุ้มมากนะครับผมคือถ้าเกิดคือเทียบกับรถจีนอะตอนนี้นะครับถ้าเทียบกับรถจีนนะครับผมมันไม่มีอะไรคุ้มหรอกครับเนื่องว่าเพราะนั้นแล้วอะเวลาผมจะพูดคำว่าคุ้มในรถญี่ปุ่นอะแม่งมีคอมเมนต์ในอินเทอร์เน็ตมาแน่นอนนะครับว่าเฮ้ยมึงแบบเฮียติ่งเว้ย รถญี่ปุ่นเรื่องอะไรเงี้ยคือก็ปล่อยพวกมันแต่ผมมองว่าที่คุ้มอ่ะมันคือดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้า เว้ย
โปรโมชั่นจองก่อน สองพัน ท่านแรกส่วนลด สองหมื่น บาท ดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
กลับมาที่เรื่องล้อยางเนี่ยก็ส่วนตัวมันเต็มดีแหละแต่ผมรู้สึกว่าพวกขอบ สิบแปด อ่ะมันน่าจะขับสบายกว่าและมันควรน่าจะได้ระยะทางเยอะกว่านี้ด้วยตัวยางก็จะเป็น เอส พี Sport Max ซึ่ง range อ่ะเขาบอกว่าเขาเคลมตัวขับหน้าเนี่ยหกร้อยกิโลเมตรตัวขับสี่ ห้าร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตรมันเป็น เอ็น อี ดี ซี ไงหักหัวคิวไปเลย ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วพอหกร้อยหัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลบไปประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบอ่ะสี่ร้อยต้นๆอ่ะเออเอาอะไรที่มันใกล้เคียงความเป็นจริงแบบ ดับเบิลยู แอล ที พี ได้ไหมรถจีนบางยี่ห้อยังแบบ ดับเบิลยู แอล ที พี อ่ะแต่ช่างเถอะบ่นเสร็จแล้วนะครับผมมาดู <laughs> ดูข้างหลังกันบ้างนะครับหน้าฉลามนะครับข้างหลังจริงๆอ่ะมันกลิ่นเล็กซัสอยู่นะไอ้หน้าหยอดตรงเนี้ยแล้วก็ไอ้ไฟคาดแบบเนี้ย
จริงๆแล้วเนี่ยผมก็รู้สึกว่าอยากได้ตัว บี แซด โฟร์ เอ็กซ์ นะครับผมเพราะว่าถ้าเราดู Toyota เนี่ย Toyota เขาไม่มีรถเก๋งประเภทยกสูงแท้ๆ ถ้าเราจะเอารถใหญ่ๆจาก Toyota ที่เป็นตัวสูงเนี่ยมันต้องไป Fortuner เท่านั้น มันไม่ได้นั่งสบายเท่าแบบตัวถังที่เป็นรถเก๋ง แต่ก็แอบเสียดายเหมือนกันที่เออมันพอเราจะเอารถไซส์ขนาดนี้จาก Toyota มันดันต้องอยู่ใน Drive Train ประเภทรถไฟฟ้า เพราะว่าส่วนตัวผมแล้วใช้รถไฟฟ้าน่าจะลำบากพอสมควร ไประยองบ่อย พัทยาบ่อย หัวหินบ่อย แค่ไปแถบๆนี้เนี่ยมันก็ต้องคิดเรื่องชาร์จแล้วก็เลยรู้สึกว่าอาจจะยังไม่พร้อมใช้ แต่ถามว่าถ้ามันไม่มีข้อจำกัดตรงนั้นน่ะมันน่าใช้ไหมมันน่าใช้แรงบิดเหลือเฟือนะครับผมแรงม้าเยอะอัตราสิ้นเปลืองดี แต่ในส่วนเนี้ยเราก็ยังต้องคำนึงอื่นๆด้วยว่าค่าประกันมันเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าเราดูไปทาง Tesla เนี่ยค่าประกัน Tesla ตั้ง ห้าหกหมื่น บาท ในราคารถประมาณล้านห้าถึงล้านเจ็ดเนี่ยซึ่งมันก็อยู่ในเกรดเกรดเดียวกับที่ บี แซด โฟร์ เอ็กซ์ เนี่ยจะเข้าไปทำตลาด แอบกระซิบนะครับ Toyota ก็บอกว่าก็จะพยายามทำราคาประกันให้มันใกล้เคียงกับตัวรถไฮบริดในระยะราคาเดียวกันอย่างเช่น Camry รอดูกันไปว่าทางนั้นเนี่ยจะสามารถเจรจามาได้ไหม ถามว่าทำไมไม่เอารถจีน แนวโน้มไม่ค่อยคุมราคาเท่าไหร่ Ora Good Cat จี ที ล้านสองทุกวันนี้มือหนึ่งเหลือแค่ เจ็ดแสน บี วาย ดี Seal Performance ล้านห้าทุกวันนี้เหลือล้านสองและตัวเริ่มต้นเหลืออยู่ที่ เก้าแสนเก้า มันทุบราคาลงมาบ่อยมากทำให้เกี่ยวกับเรื่องราคาขายต่อและความน่าเชื่อถือเนี่ยมันดูเป็นระบบนิเวศที่ไม่น่าเข้าร่วมสักเท่าไหร่ หวังว่ารถญี่ปุ่นที่เป็นไฟฟ้ามาแล้วจะไม่ทำแบบเดียวกัน และ Toyota บี ซี หรือ บี แซด โฟร์ เอ็กซ์ เนี่ยมันไม่ใช่รถไฟฟ้าคล้ายๆดัดแปลงมาจากรถน้ำมันแบบ Honda อี เอ็น วัน แล้วกัน มันไม่ได้แอบแอร์แพลตฟอร์มเข้ามา อันนี้ก็จะเป็นแพลตฟอร์ม ที เอ็น จี เอ เลย ซึ่งมันรู้สึกว่ามันมีตัวตนของมันเองมาก ตรงนี้เนี่ยมันก็แสดงออกมาให้เห็นในผลงานดีไซน์
ดูข้างในต่อดีกว่านะครับผมนี่ speaker เจ บี แอล นะครับ หนึ่งเจ็ดสามแปด Opening ใหญ่ดีมีโหลดลิฟต์มาให้พับเบาะได้โบะ และอีกข้างหนึ่งก็นั่นอะ ตูม อันนี้ก็ดึง บังขโมยได้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า ทำไมคนใช้ อี วี อ่ะชอบนอนในรถ ไม่ว่ามันจะแย่แค่ไหน ไม่ว่าผมจะแบบงบน้อยแค่ไหน ผมก็จะหาโรงแรมคืนละแบบ เก้าร้อย นอนให้ได้นึกออกปะคือไอ้เรื่องอาจจอดพักโอเค จอดพักโอเค ผมไม่ค่อยกล้านอนแบบนอกสถานที่อ่ะ กลัวคนแบบมาทุบกระจก คนมาส่องอะเฮ้ยทำอะไรวะ ทุบกระจกอะไรเงี้ย มันรู้สึกไม่เป็นส่วนตัวนอนในรถอะนึกออกไหมคุยกับผมได้นะ ผมเป็นคนเปิดใจนะครับผม เออคืออยากรู้จริงๆว่าไอ้ไอ้เรื่องคนที่แบบเรื่องไอ้เรื่องจอดรอโอเคให้ แต่ว่าเรื่องแบบจอดนอนค้างคืน camping mode หรืออะไรเงี้ยแบบ ไม่ไม่เข้าใจจริงๆนะครับผมผมเพราะแล้วผมคิดว่าคนใช้เทสลาไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ น่ะแม่งใช้ camping mode เชื่อเว้ยเออมันแค่แบบว่ามันมันเหมือนแบบ และยิ่งตลาด camping อ่ะมันหลุดไปแล้วด้วย เดี๋ยวนี้ hiking ป่ะเดี๋ยวนี้แบบว่าขึ้นเขา นี่มันจอ Lexus นี่นะ กราฟิกแบบ PowerPoint นะครับคือเรื่องการ touch อะไรมันก็ตามตามนิ้วตามมือดีนะ แค่แบบกราฟิกมันอาจจะไม่ได้แบบชวนเราไปอยู่โลกอนาคตขนาดแบบยี่ห้อยี่ห้ออื่นอะไรเงี้ยนะครับผมลูกบิดแอร์เอ้ยลูกบิดแอร์ดีนะครับผมมีลูกบิดแอร์มาให้นะครับผมอาจจะมีแบบตามๆนิดนึงก็ delay ส่งสัญญาณนิดนึง แล้วก็ตัว charger wireless charger ดีลอกกันบ้านเทสลาก็ดีนะครับ วางซ้ายวางขวาคว้าเลย ไม่ต้องแบบ Taycan อะจำ Taycan นี่ยังเคืองอยู่เลยอะ เนี่ยแล้วมันท่ายากไหมแบบเนี้ยนึกออกปะปกติเขาเป็นทระเป็นถาดเป็น tray แบบเนี่ยแล้วก็มีที่ข้างล่างอีก ข้างบนไอ้ซันรูฟเนี่ยปรับนะ เมื่อก่อนมันมีแง่งคาดกลางใช่ไหมมันก็จะเป็นแบบบานยาวๆแบบนี้ไปเลย แล้วก็จอก็ใหญ่ขึ้นด้วยแล้วปุ่มการใช้งานอย่างเงี้ยแม่ง make sense เว้ยคืออย่างโอเคผมก็ไม่ใช่แค่ make sense แค่ Toyota บี วาย ดี ก็โอเค คือที่ผมไม่ชอบเลยจริงๆ ก็คือแบบประเภทแบบ Tesla กับ XPeng นะ
สำหรับการออกแบบภายในคงมีคนบอกเลยครับว่ามันก็มีคนอยู่กับเทสลาที่หมุนจออย่างเดียวก็ใช้ฟังก์ชันรถได้ แต่ว่าผมมองว่ามันมีคนอยู่ได้แหละครับ แต่มันอยู่ดีไหมมันก็อีกเรื่องหนึ่งการที่คุณจะปรับทิศทางลมแอร์แล้วต้องมาไถหน้าจออ่ะผมว่ามันไม่ใช่เรื่องมันเกินไปจริงๆ ถ้าใครเคยเห็นรีวิว Lexus เราแล้วโอเคมันก็ไม่ได้สวยงามหรอกครับ แต่ว่าไอ้ลูกบิดแอร์ลูกบิดเสียงทุกอย่างมันยังเป็นปุ่มแบบรถที่ใช้งานง่ายอยู่ ไม่ต้องแบบเรียนรู้มากคนวัยห้าสิบ หกสิบ มันมีคนอยู่ได้แหละกับเทสลาแต่ว่าผมไม่ได้รู้สึกว่ามันจะเป็นคุณภาพชีวิตที่ดี และมันจะสร้างนิสัยเสียที่เล่นจอในรถไปและขับไปนะครับผมส่วนเรื่องไอ้เรื่อง autopilot อะไรก็เทสลาก็ขี้โม้มานานแล้วครับ ไม่เห็นไปไหนสักทีโตโยต้าเราก็มี Safety Sense ให้ทุกรุ่นนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ตัวเกี่ยวกับเรื่อง Adaptive Cruise Control นะครับผม
ระบบ Safety Sense Adaptive Cruise Control จะอยู่ด้านขวามือของพวงมาลัย ด้านซ้ายก็เป็นการเลือกใช้เมนู มีกล้องเอ่อมองหลังมาให้นะครับผม มันเป็นกล้องสามร้อยหกสิบองศาแหละ ก็คุณภาพ ใช้ได้แล้วกัน เดี๋ยวเรามารอดูลุ้นกันว่าเออการขับจริงข้างนอกพอเจอแดดเจออะไรจอมันจะสู้ไหวไหมนะ
น้ำยาล้างรถ Carnest ช่วยให้คุณช่วยตัวเอง
โอ้ชีต ไอ้นี่มันคือคือผมเคยมีนิสสันที่มันมีอันนี้ไงเอ้ยไม่ใช่ผมมีอัลพาร์ดโทษทีนิสสันมันไอพูดถึงไอสามร้อยนะไอตัวเนี่ย แบบนี้เหรอไอไอกระจกกล้องมองหลังแบบเนี้ย ถ้าคนเข้าใจเข้าใจเลย ถ้าคนงงก็แบบแม่งก็ไม่เข้าใจสักทีว่าแบบมันมองยังไงวะอะไรเงี้ย ไอ้กล้องมองหลังอ่ะข้อดีของมันก็คือ เวลาเราเหมือนแบบวางของสูงแล้วมันปิดแบบปิดกระจกอ่ากระจกท้ายไปแล้วอ่ะ มันมันสามารถทะลุไอ้ของที่เราวางซ้อนกันข้างบนได้ ไม่ต้องไม่ต้องพึ่งกระจกจริงไงเราไปพึ่งกล้องตัดข้ามไปดูที่กล้องเลย ซึ่งผมอะเข้าใจ คนที่เขาถึงแม้จะรู้อยู่แล้วว่าเออมันคือการที่กล้องมาจากข้างหลังอ่ะเขาก็ยังเหมือนแบบไม่มั่นใจอ่ะไม่ไว้ใจหรือ หรือในเชิงที่ว่ามองแล้วแบบมันไม่เข้าภาพมันไม่คุ้นตาภาพมันไม่เข้าหัวเขาอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยหนังดีว่ะ หนัง smooth มากนะครับผมไม่มีม่านว่ะ มีเบาะเป่าร้อนให้ มี ยู เอส บี Fast Charging ยู เอส บี C ก็เขาบอกว่าเขาอัพจาก สิบห้า วัตต์เป็น หกสิบ วัตต์นะก็คงชาร์จมือถือเร็วขึ้นนะครับ ส่วนตัวก็มองว่าข้างหลัง เนี่ย headroom ประมาณนี้ นะครับผม knee room ก็เหลือเฟือ เยอะมากใหญ่มาก แต่แอบแบบมันแอบหลังคามันแอบตัดอะ อ่าแล้วแต่แล้วกันผมก็ว่าผมผมว่าส่วนตัวแล้วอะที่จะย้อนกลับไปพูดอะเราได้เห็นรถไฟฟ้าในมุมมองของการทำรถที่แบบเออออกมาเป็นของใช้อะมันไม่ได้ออกมาแบบขาย เอ ไอ ขายเทคโนโลยีอะไรที่แบบว่าพยายามจะเหมือนแบบชี้นำเราให้ไปคิดเรื่องอื่นอะเบาะดีๆ นั่งสบายๆโล่งๆชิลๆปลอดภัยดูแลง่าย option เยอะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเออรู้สึกสดชื่นขึ้นมากเลยนะครับผมที่แบบแบบพวกเอเชียอย่างเงี้ยมามามาทำรถแล้วไม่ต้องไปอ้างอิงฝรั่งอะนึกออกไหมเออนี่ก็คือพูดถึง บี วาย ดี ด้วยอะไรด้วยที่แบบไม่ได้ไปไล่ตามเทสลาอย่างเดียวอ่ะก็ก็อ่ะประมาณเนี้ย
ถ้าถามผมนะ ส่วน ส่วนตัวผมอ่ะ สุดท้ายแล้วเอ่อ บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ เนี่ยสำหรับผมแล้วน่าจะเป็นรถไฟฟ้าที่น่าสนใจที่สุดนะครับผมณตอนนี้เพราะว่าผมผมไม่ชอบแนวคิดกลยุทธ์การตลาดแบบรถจีนจริงๆ ที่คอยแต่จะเฉือนราคาและไม่รักษาระบบนิเวศลูกค้าและระบบนิเวศตลาดเลย มันมันเสียทุกคนนะครับผมผมก็เลยมองว่าลดราคาเนี่ยมันไม่ได้ดีดีเสมอไป แต่ถ้าคุณชอบระบบแบบนั้นก็โอเค หมายถึงว่าคุณเหมือนแบบคิดว่าไปซื้อหุ้นน่ะได้ถูกก็ได้ถูกได้แพงก็คือติดดอยอะไรเงี้ยคุณจะมีแนวคิดแบบนั้นก็ได้ แต่ผมยังมองว่าสุดท้ายแล้วอ่ะปัจจัยหลักของผมอ่ะมันไปจบอยู่ที่เรื่องเรื่องอิสระในการเดินทางแล้วกัน กับแรงม้าที่อาจจะเมื่อเทียบกับเขาเรียกว่ารถน้ำมัน ที่เพิ่มขึ้นมา สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกับอิสระในการเดินทางผมยังเลือกอิสระในการเดินทางอยู่ แต่มันก็มีคนที่อยู่กับระบบ drivetrain แบบ อี วี ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ละกัน Toyota เขาก็เออกะว่าเออมันก็คงมียอดขายเดินไปเรื่อยๆ แบบรถ D segment นั่นแหละอะสมมุติว่า Camry ตอนแรกๆอาจจะขายเยอะหน่อย แปดร้อยพันหนึ่งสักพักพอมันทรงตัวแล้วก็อาจจะเหลือเดือนละ ห้าร้อย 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 มันจะไม่เศร้าเหมือน อี เอ็น วัน ที่ขายไม่ได้เลย นั่นแหละครับ ที่ยังไม่ใช้รถไฟฟ้าสุดท้ายแล้วมันไม่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ถ้าใครเหมาะก็ไปก่อนเลยครับ ก็มีคนซื้อรถไฟฟ้าแล้วก็ไม่ไม่ก็ก็ก็อยู่ได้เขาบอกเขาเดินทางต่างจังหวัดเนี่ยเขาขึ้นเครื่องบินไปอยู่แล้ว ถ้าไปใกล้ๆ ก็ยังไงก็มีที่ชาร์จให้เพียงพอ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าเอ่อรู้สึกรู้สาอะไรกับการที่ต้องมานั่งวนหาที่ชาร์จ มัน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 คุยกันแค่นี้แหละ รถมันวิ่งได้ไหมรถมันวิ่งได้หมด รถมันวิ่งได้หมดนะครับ มันคุยกันมันมันปัจจัยมันตัดกันตรงนี้นะครับ และสำหรับใครที่ยังอยากพูดคุยเรื่องนี้ต่อกับผมนะผมพวกผมไลฟ์ทุกหนึ่งทุ่มของวันพฤหัสสามารถเข้ามาพูดคุยปรึกษาปัญหาชีวิต ปัญหาครอบครัว ปัญหารถยนต์ หรือว่าช่วยกันคิดช่วยกันเลือกซื้อ หรือมาฟังหรือมาพูดคุยแลกเปลี่ยนแนวคิดรถยนต์กันได้ และ week นี้เราก็จะเข้ามานั่งคุยเรื่อง บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ และก็รถต่างๆในตลาดที่อยู่ในราคานี้ว่าคุณเลือกอะไรได้บ้าง พบกันทุกวันพฤหัสหนึ่งทุ่มตรงครับ